แค่ผ้าถูพื้น ผืนเดียว ก็บรรลุธรรมได้ พระจุลปันธกเถระ เกิดในเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ มีพี่ชายชื่อว่า มหาปันธกเถระ ผู้มีความเฉลียวฉลาดมากมาตั้งแต่เด็ก เรียนรู้ไว เข้าใจพระธรรมลึกซึ้ง ซึ่งต่างจากพระจุลปันธกเถระ ผู้มีปัญญาทึบ เรียนรู้ช้ากว่าคนทั่วไป แม้จะอยู่ในครอบครัวพราหมณ์ที่เน้นการศึกษา ถูกเปรียบเทียบอยู่เสมอว่าโง่เขลา ท่องคาถาบทสั้นๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเดือนก็จำไม่ได้ เมื่อมหาปันธกะ ผู้พี่ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้ว บรรลุโสดาบัน จึงออกบวชในพระพุทธศาสนา ด้วยจิตศรัทธาอย่างแรงกล้า เขากลายเป็นภิกษุผู้ทรงศีลและทรงธรรม ภายในเวลาไม่นาน จุลปันธกะ ผู้เป็นน้อง เห็นพี่ชายบวชแล้วมีจิตเลื่อมใส อยากเดินตามรอย จึงขอบวชบ้าง มหาปันธกะก็อนุญาตด้วยหวังว่าน้อง จะได้เรียนธรรมะและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด แต่เมื่อเวลาผ่านไปสี่เดือน จุลปันธกะ ไม่สามารถท่องจำแม้แต่คาถาสั้นๆเพียงบทเดียวได้ ความท้อแท้จึงเกิดขึ้นในใจพี่ชาย เขาเอ่ยปากต่อหน้าน้องชายว่า ท่านจงลาสิกขากลับบ้านไปเถิด อย่าให้หมู่สงฆ์ต้องลำบาก เพราะท่านอีกเลย จุลปันธกะ แม้จะศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า แต่เมื่อสมองกับแรงศรัทธาไม่ไปพร้อมกัน ท่านจำต้องตัดใจลา เมื่อพระพุทธเจ้าทราบความ ทรงเสด็จมาหาพระจุลปันธกะ ด้วยความเมตตา เมื่อเห็นภิกษุหนุ่มนั่งก้มหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง พระองค์ตรัสด้วยเสียงอันอ่อนโยนว่า จุลปันธกะ อย่าเสียใจเลย แล้วพระพุทธเจ้าทรงประทาน ผ้าขาวผืนหนึ่ง แก่พระจุลปันธกะ แล้วตรัสว่า เจ้าจงนำผ้าผืนนี้ไปเช็ดฝุ่นผง พร้อมกับภาวนาว่า ระโชหรนัง ซึ่งแปลว่า ผ้าเช็ดฝุ่น พระจุลปันธกะ รับผ้าผืนนั้นด้วยความเคารพ แล้วเริ่มต้นเช็ดถู พร้อมภาวนาคำว่า ระโชหรนัง ระโชหรนัง ถูกท่องซ้ำไปซ้ำมาทุกวัน จนวันหนึ่ง ท่านสังเกตเห็นว่า ผ้าสีขาวที่เห็นว่าสะอาด แต่เมื่อถูกฝุ่นและผง กลับทำให้ผ้านั้นสกปรก แต่เมื่อนำผ้าไปซักล้างน้ำ ผ้านั้นก็กลับมาสะอาดอีกครั้ง ท่านจึงเริ่มพิจารณาอย่างลึกซึ้ง กายใจของเราก็เหมือนผ้าผืนนี้ เดิมบริสุทธิ์สะอาด แต่ถูกกิเลสความโลภความโกรธความหลง เหมือนฝุ่นผงก่อติดอยู่เต็มไปหมด จนไม่เหลือความบริสุทธิ์อีกต่อไป ทุกสิ่งเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ไม่ว่าจะเป็นผ้า ร่างกาย หรือแม้แต่จิตใจของตน เมื่อสติตั้งมั่น ปัญญาก็เกิดขึ้น พระจุลปันธกะ เริ่มพิจารณากายใจตนเองตามความจริง เห็นว่า กายนี้ก็เช่นเดียวกับผ้าผืนหนึ่ง เมื่อถึงกาลเวลาก็เปื้อนเปรอะไปด้วยโรคภัย ความแก่ ความตาย ไม่ต่างจากผ้าที่ถูกฝุ่นจับหนา และจิตนี้ก็เป็นเหมือนผ้า ที่ต้องซักล้างด้วยสติและสมาธิ เพื่อชำระกิเลสให้หมดสิ้น จนในที่สุดพระจุลปันธกเถระ ก็บรรลุ พระอรหันต์สิ้นกิเลสทั้งปวง กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ทางกาย วาจาและใจ โดยสมบูรณ์ คนเก่งที่ไม่ขยัน จะมาสู้กับหยดน้ำที่หยดลงหินทุกวันได้อย่างไร ความสามารถเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความเพียรเท่านั้นที่จะพาไปถึงความสำเร็จ